หรือว่าส่วนแล้วมุ่งไปที่ stream snipe ได้ แต่การที่ว่าเขากล่าวมาและหลักฐานที่อยู่ที่น้ำโมเนี่ยที่เขาส่งมาให้ เออมันมีการมุ่งไปว่าเออบอมมัน stream snipe แล้วบอมมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการล่า มีการพูดล่ามาล่าตั้งแต่นู่นแต่แต่นี่มา
อืมมันก็พ้นมลทินแค่นั้นเลย
มันก็พ้นมลทินไง
จบ มันก็ make sense ทั้งคู่
มันไม่จำเป็นจะต้องเอาหลักฐานจากบอมก็ได้ หลักฐานนะมันมาจากน้องบอมก็ได้ ถ้ามันมีการสั่งการจริงๆอ่ะแบบที่บอมมันพูดจริงอ่ะ
นั่นแหละมันก็ make sense แค่นั้นเลยจบ
ไม่ใช่ว่าเงียบๆอยู่ในวอลแล้วก็อยู่ๆก็ไปแทงเขา
มันก็ดูไม่ make sense อยู่ดีถ้าไม่มีการพูดจาอย่างนั้นถูกปะล่ะแต่ตอนเนี้ยอีกห้านาทีครับทุกคน
ไปฮะเดี๋ยวตัวรีมึงเชื่อดิกูกับน้องโมไม่ไอ้นี่อยู่แล้วแฟร์อยู่แล้วว่าสาวบินไปหมดแล้วว่า
ไปไปตมตม
โย โย
มึงโดนใบแดงแน่ไอ้บอมไอ้บอม
น้ำมนต์รีหลอดหน่อยได้ไหมจะตายแล้วอ่ะ
ผมรีให้ทุกคนเลยกันแถวนี้จะได้แฟร์กับทุกคน
เอาเลยครับอุ้ยคุยปัญหาอยู่ดีก็ได้รีโหลดฟรีดีจริงๆรีโหลดฟรี
แวกนี้นะสี่คนห้าคน
เจอกันหลังลีก็ได้เดี๋ยวพี่ไปตามน้องก่อน
พี่ดูเลยเคสนั้นนะ
ด่วนเลยด่วนเลยรีบ
ฮะ
เคสไหนเอ่ย
ไปเตรียมมาเลยไอ้บอม
ไอ เคสที่พี่บอกว่าเหินขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ไอ้บอมมึงรีบไปเตรียมน้องมาเลยบอม
อ๋อเออเคลียร์แล้วล่ะเคลียร์ละเคลียร์ละ
พี่เชื่อไหม
ตั้งแต่เข้ามาดูเปียกเลียวสุดจริงครับจริง
เขาเถียงสุดใจอ่ะกับลุงอ่ะ
เออไม่ต้องพูดบินดูอยู่หาย
ก็ได้แต่วงเล็บว่าผมไม่มีหลักฐานก็ได้และอย่างหนึ่งผมก็ตัวคนเดียวผมไม่ได้มีแก๊งต้องมาแบบมาช่วยเป็นพยานหลักฐานอะไรเหมือนคุณอะคุณบอกถ่ายรูปส่งรูปนู่นส่งรูปนี่นั่นหลักฐานก็ไม่มีบอกน้องเจอผมอยู่ตรงนั้นบ้างก็พูดไม่ตรงบ้างอะไรบ้างถูกปะล่ะมันจะไม่ให้ผมคิดได้ไง
พูดไม่ตรงอีกอ่าอ่าอ่าลองลองลองอธิบายในมุมคุณมาเลยครับต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย
ก็เนี่ยครับก็ตามนั้นแหละก็ตามนั้นแหละ
อ่าครับผม
แล้วคนที่ถ่ายคนที่ถ่ายรูปผมเนี่ยคือใครอะครับ
อะไรนะครับ
คนที่ถ่ายรูปผมคือใคร
คนที่ถ่ายรูปเหรอครับ
ใช่
มันมันไม่ได้อยู่มันไม่อยู่ตอนนี้ครับผมตามผมดูแชทมาแล้วมันก็ไม่ขึ้นอะไรเลยอะคือนายกก็ช่วยคุณแล้วเรื่องเช็คลงเช็คหลอกให้คุณแล้วอ่ะหลอกข้อคงข้อความอะไรเนี่ยคือคุณคือคุณจะเอาผิดผมเรื่อง snipe ให้ได้ใช่ไหม ผมถามหน่อยว่าปกติอะผมก็ stream เหมือนกันนะครับแต่ผม stream แค่เฉพาะแบบมี story แล้วคุณบอกว่าคุณโตคนเดียวอันนั้นคือเรื่องของคุณเลยครับเพราะผมมีแก๊งส่วนคุณจะบอกว่าตั้งแต่เรื่องที่ A A ผมก็อยู่ผมก็มีแก๊งชื่อแก๊งผมกับแก๊งเนี้ยผมไม่รู้ว่าตอนนี้คือคุณคือนายกอ่ะจะดึงไปข้อที่ผมทำผิดเรื่องที่ไม่ใช่ snipe แล้วอะแต่คุณยังไม่จบกับเรื่อง snipe เลยคุณจะให้นายกไปต่อหรือไงครับหรือว่าคุณหรือว่าจะยืนยืนฟังคุณพูดอย่างนี้ต่อ
นายกเขาก็บอกอยู่ว่าก็เขาก็เดี๋ยวพูดถึงหลักฐานอยู่ไม่ใช่เหรอ
หลักฐานผมพูดกับคุณแล้วไงว่าแชทผมอะมันย้อนไปแค่หนึ่งถึงสองชั่วโมงให้ผมแคปให้ผมแคปอะไรให้ล่ะมันมีแต่ที่แฟนผมส่งจีให้เนี่ยคุณจะดูไหมล่ะส่งจีให้มารับอ่ะคุณจะให้ผมดูอะไรให้ผมเปิดอะไรให้คุณดูอีกอะ
คุณจะเปิด G แฟนทำเพื่อ
ก็ผมบอกคุณอยู่ว่ามันย้อนไปหนึ่งถึงสองชั่วโมงเรื่องมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแล้วผมก็เอาคนมายืนยันคือคนที่ในวอตอนนั้นอะถ้าผมไม่ได้คุยวอเลยดิถ้าผมแบบว่าไปแบบปรี่ไปหาคุณแบบปาดคุณอย่างปาดคุณเลยอะผมไม่เถียงเลยครับว่าผม snipe อะผมจะ snipe ทำไมอะผมถามหน่อยว่าผมจะ snipe คุณเพื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ snipe เราตัดละเดี๋ยวผมฟันเลยเรื่องที่พี่บอมผิดเนี่ยครับหรือว่าเอ็กเจนผิดเนี่ยคือตอนนั้นเนี่ยโลโจมันยังไม่ได้เปิดและอีกอย่างคือคุณเปียกเนี่ยเขาออกไปเป็นประชาชนถูกไหมครับเขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบเรื่องมันเกิดจากการที่เขาเป็นตำรวจเพราะฉะนั้นในการจะซื้อเรื่องนู่นนี่นั่นน่ะคือการที่ต้องไปหาเรื่องต้องไปหาซื้อเรื่องใหม่ถูกไหมครับมันไม่สามารถที่จะซื้อในตอนที่เขาเป็นตำรวจได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเปลี่ยนชุดแล้ว get ไหมแค่นั้นเลย
ครับ
ก็คือตามตามทางเซิร์ฟเวอร์ก็คือผมเป็นตำรวจก็คืออีกคนนึงแล้วผมเป็นประชาชนก็คืออีกคนนึงก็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 เท่ากับว่าถ้าเขาอยากจะตีผมหรือหมั่นไส้ผมเขาก็ต้องหาเรื่องใหม่ตอนผมเป็นประชาชนเพื่อจะมาตีผมถูกไหมครับ
ถูกครับใช่
โอเคครับอันนี้ get
เพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าโอเคคุณมีเรื่องกับตำรวจเนี่ยเท่ากับว่ามันก็เป็นตำรวจแล้วอะ get ปะก็เหมือนในกรณีที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนอะเร็วๆเนี้ยที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้รู้ว่าโอเคเขาเป็นตำรวจว่าเขามีเรื่องกับใครแต่ความเป็นจริงแล้วคือแก๊งมีเรื่องกับตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจต้องรับรู้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทีนี้มันก็ต้องพูดคุยกันอย่างที่บอกเลย
แล้วเรื่องเรื่องไฟตัดทิ้งเนาะแล้วเรื่องที่แบบว่าเขาเขาแทงผมเสร็จปุ๊บผมเกิดมาแล้วเขาแทงผมต่อนะครับอันนี้โดน spawn kill หรือเปล่าครับหรือว่าไม่มี
นี่ครับหลักฐานรับได้เพราะว่าเห็นแล้วอันเนี้ยโดนโดนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ
ว้ายโดน spawn kill หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
มันไม่นับว่าเป็น loop เหรอโดน loop อะ
ใช่พี่ลูปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้คือคือมันตื่นขึ้นมาแล้วพี่แทงเขาต่อเลยนะพี่ไม่ให้เขาหนีอ่ะ
ประมาณสองวิอะนะ มันต้องมันต้องกี่
ไม่ถึงสองนะพี่ไม่ถึงสองเลย
มันต้องกี่วิอะ คือมันจะต้องให้หนีเหรอถ้าเกิดว่ามี story กันอะถ้าเกิดว่าเขาวิ่งไปเบิกรถก็หรือยังไงอะ หรือว่าถ้าถ้าสมมติว่าแบบสมมติพี่หลูคนหนึ่งอยู่หรือพี่ต้องรอเขาควักอาวุธก่อนถึงจะโดนถึงจะแบบไม่นับว่า spawn kill
ในจังหวะที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยครับพี่พี่ควักอาวุธแล้วพี่ก็แทงเขาเลยพี่ไม่ได้โอกาสให้แบบว่าโอเคเขาต่อสู้เขาหนี get ปะ อย่างน้อยผ่าน
แต่เขาเกิดขึ้นมานะ
พี่ต้อง
ไปสักห้าวิอ่ะผ่านไปสักสามถึงห้าวิโอเคอันนี้ผมตัดทิ้งได้แต่ในกรณีนี้คือควักปุ๊บแล้วแทงเลย
พี่ แต่ เขาเกิดขึ้นมาเขาก็ไม่ได้วิ่งหนีอะไรเนี่ยพี่มันมันวิ่งหนีได้นะจังหวะนั้นนะ
ไม่คือมันมันมีกฎสามวิห้าวินี่ด้วยเหรอ
ในในในมุมของผมอะ
มัน
get ไหม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ในมุมของผมอะพี่คือแบบถ้าเขาจะหนีใช่ไหมเขาก็หนีได้อะเขาแบบตอนคว้างอาวุธเข้ามาทำไมเขาถึงไม่หนีปกตินะเพราะผมจะไปแทงใครอะประชาชนอะ
เขาไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรไงเขาก็คิดว่าเขาเป็นประชาชนที่แบบเอ้าสุดท้ายกูว่าโดนแทงเพราะอะไร get ปะ ก็วนกลับมาในเรื่องของการที่แบบว่า เขาตอนนั้นเป็นประชาชน แล้วอยู่ดีมาแทงเขา อย่างที่บอกว่าตอนนั้นเขาออกไปเป็นประชาชนมันควรจะเป็นในเรื่องของการซื้อเรื่องใหม่หรือเปล่า
คือถ้ามันเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับ
ถูกไหมเหมียว
spawn kill เนี่ยคือมันจะเป็นเกี่ยวกับผู้เล่นกับผู้เล่นใช่ไหมพี่ขออนุญาตพูดนะคือมันเป็นเรื่องของผู้เล่นกับผู้เล่นใช่ปะก็คือแต่ว่าทำแต่ว่าที่พี่โดนมาอย่างเช่นแบบที่พี่โดนมาล่าสุดเนี่ยคือหมอหมดเนี่ยคือพี่เกิดปุ๊บคือมันเสียบพี่ต่อเลยอย่างนี้คือเขาก็ผิดใช่ไหมแต่พี่แค่ไม่ได้แจ้งใช่ปะ
อืมถูกครับทีเนี้ยก็ต้องวนกลับไปที่กฎว่าทำยังไงให้มันชัดเจนก็ต้องไปเขียนเพิ่มเติมอยู่ดี
ใช่แต่ว่ากฎตอนนี้มันยังไม่เขียนเพิ่มเติมเลยนะพี่อย่างนี้พี่โดนเหรอ
โดนดิ
ถามว่าโดนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพิจารณากันอีกที
เพราะว่าถ้าตอนเพราะว่า ได้ได้ครับได้ได้แต่งั้นก็ฝากเรื่องกฎไปด้วยครับเพราะว่าตอนนี้ทุกแก๊งก็เล่นแบบนั้นนะถ้าหมอหมดก็คือเกิดมาก็โดนเสียบเลย
เกิดมาก็ล่ำกันต่ออะพี่
ก็คือการลูปนั่นแหละ
ใช่เพราะเพราะเพราะว่าเขาเขาเขาไม่รอไม่รอแบบให้แบบควักอาวุธหรือว่า
ก็เข้าใจได้
รอไปเบิกรถอยู่แล้วอะเพราะยังไงมันจะลูปผ่านเงินอยู่แล้ว
อันนั้นอันอันนั้นมันก็แก๊งกับแก๊งหรือเปล่าครับแก๊งเขายังเขาเขายังมีปัญญาสู้คุณได้แต่ผมไม่มีปัญญาสู้คุณตอนนั้นผมไม่ได้เป็นตำรวจ
ไม่แต่ว่า spawn kill มันเป็นเกี่ยวกับผู้เล่นกับผู้เล่นไงครับถูกไหม
ไม่ไม่ไม่เรื่องเรื่องกฎเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับ ตอนเนี้ยเราเรากำลังเรากำลังพูดถึงในเรื่องของการที่โอเคเขาเป็นออกไปเป็นประชาชนแล้วเขาไม่ได้รับรู้กฎออกเวรแล้วถูกไหมตอนนั้น
spawn kill มันผู้เล่นกับผู้เล่นไง
ออกมันออกเวรไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่จ่ามันออกเวรไม่ได้อยู่แล้ว
เป็น off duty แล้ว อ้าว
คืออย่างนี้นโม ไอ้พี่อะสั่งไว้ว่าห้ามตำรวจออกเวรให้ตำรวจอยู่ในเวรแต่สามารถฟาร์มได้ถ้าตำรวจไปถึงแปดแต่ถ้าเมื่อไหร่ตำรวจถึงแปดอ่ะ เออให้กลับมาเป็นให้กลับมาเข้าเวรให้กลับมาเข้ามาใส่ชุดตำรวจแล้วไล่เคสได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะตำรวจมันออกเวรไปหมดมันประเทศมันไม่รัน เออเนี่ยอันนี้คือกฎที่พี่ พี่เป็นคนบอกตำรวจไว้เอง ในส่วนของ ที่แทงอ่ะพี่ดูคลิปแล้ว น้องมันจะเกิดสามวิไอ้สามนาทีมันจะเกิดเพราะมันเป็นระบบหน่วยงาน ถูกไหมมันจะเป็นระบบหน่วยงานซึ่งตอนนั้นเราอาจจะเข้าใจผิดว่าไม่มีหมอก็ตาม แต่ซึ่งการแทงแบบนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรแต่ยังยังไม่ชัดเจนโอเคไม่เป็นไร ในส่วนนี้ผมก็มองว่าตรงเนี้ยนายกนายกต้องไปทำงานหลังบ้าน นะโมคิดว่าไงกับเรื่องนี้ เรื่องสปาว
ไม่ผมนึกว่า ออกเวรไปแล้วอ่ะเก็ตปะ
อืม แล้วถ้าออกเวรถ้าตำรวจออกเวรแล้วมันจะ รันประเทศได้ยังไงอ่ะ
ถึงอยู่ไม่ครบมันก็รันไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่การที่ผมบอกว่าให้ออกไปมันก็ไม่ต่างอะไรจากออกเวรแต่ไม่ให้ใช้อาวุธหน่วยงานไงแต่แค่ไม่ให้ออกเวรอย่างเดียว งงไหม
ถ้าอย่างเงี้ยครับอย่างที่ นายอินบอกใช่ไหมว่า เดินไม่ได้อยู่ครับมันเดินได้ที่ไหนอะตอรอห้าหกคนทำอะไรก็ไม่ได้ อันนี้ผมพูดถูกไหม มันจะเดินหน้าได้ยังไง
ตลอห้าคนเดินได้คือยังไง
อ้าวก็สมมติว่าเอาห้าหกคนผมจะจกปูนทำอะไรได้ไหม
ก็คนก็ต้องอยู่ในเวรไงแล้วคนที่เจ็ดเข้ามาคนที่แปดเข้ามาก็จบปูนได้แล้วไง แต่ถ้าสมมุติว่าเปียกออกเวร แบร์ออกเวรแล้วเมื่อไหร่มันจะครบแปดอ่ะ
เรื่องนั้นเป็นเรื่องของหน่วยงานเหมียวแค่นั้นเลยครับ
แล้วคำถาม คำถามคือตำรวจ จะให้ยืนหน้าสอนออย่างเดียวเหรอ แล้วน้องจะหาเงินจากไหนอ่ะ
ถูกไหม
อืม พูดเสร็จยังครับ
ใช่อันเนี้ยอันเนี้ยผมเข้าใจเข้าใจแบบ ไอ้เรื่องสองโลอะไรไม่มีหรอกครับ
พูดพูดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วถ้าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณมีปากเสียงกับผมอะในชุดประชาชนอะ เท่ากับว่า คุณมี story กับผม
ใช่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 ครับใช่อย่างนั้นใช่
แล้วถ้า ถ้า คุณไปเข้าเวรผมก็แทงคุณได้ ถูกไหมครับแล้วถ้าผมใส่ชุดแก๊งตอนที่คุณเป็นประชา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกตอนนี้เลย อ่าฟังใหม่นะถ้าสมมุติว่าเปียกเนี่ยไปมีปัญหาคุณตอนที่ เขาเปลี่ยนเป็นชุดประชาชนฟังนะ พูดครั้งเดียว ถ้าเหตุการณ์เนี้ยเปียกมันไอ้เปียกมันแทงสวนขึ้นมาแล้วมีปัญหากับคุณขึ้นมา เปียกจะไม่มีสิทธิ์เข้าเวรครับ
เคลียร์ story ให้จบก่อน
แล้วเดี๋ยว จะเคลียร์ story ให้จบครับต่อให้มันเป็นต่อให้เปียกอะอยู่ในคำว่าเวรก็จริงแต่ออกไปฟาร์มก็จริงแต่ถ้าทำตัวห้าวทำตัวนักเลงนักเลงผมก็สั่ง ให้อ่าปลดยศครับแล้วไปเล่นให้ให้ให้เลยเข้าใจใช่ไหม
ชั่วคราวใช้คำว่าชั่วคราวพี่
จนกว่าจะจบใช่ครับ จนกว่าจะจบแล้วค่อยกลับมาเข้าเวรใหม่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขา
ผมไม่ได้ไม่ได้เอาเปรียบขนาดนั้น
เขามีเรื่องกับผมภายในชุดแก๊งอะ ผมสามารถเอาแก๊งเอา
ภายในชุดแก๊งคือแก๊งไหน
คืออย่างแก๊งผมเนี่ยสมมติผมใส่ชุดแก๊งแล้วเขามีเรื่องกับผมภายในชุดแก๊งอะที่ผมใส่ชุดแก๊งอยู่อะ
อืม
ผมก็สามารถเอาแก๊งมาเล่นกับเขาได้ใช่ปะ
เช่นเดียวกันถ้าคุณมีเรื่องกับเขาในขณะที่เขามีชุดตำรวจผมก็ตำรวจเล่นกับคุณได้เหมือนกัน
โอเคครับได้ครับ
ว้ายโอ้โหโคตรหล่อ
ถูกไหม
อันนี้น่าจะเคลียร์สุดอะตรงประเด็นสุดเลย
ช็อตนี้ยังหล่อ
โอเคครับได้เข้าใจ
และถ้ามันมีก่อนที่เขาจะออกเวรคุณก็ต้องเล่นกับผมในชุดที่มันเป็นตำรวจด้วย
หล่อจัด เอาดีเอาดีเอาดีเอาไป
ถูกไหม
อืม
ล่ะ
อันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่าก็เท่ากับว่าผมแทงตำรวจ
เอาไปล่ะ
อืม แต่การที่เขาออกไปเป็นประชาชนเขาก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ต้องงั้นอยู่แล้ว
ถูกก็คือถ้าสมมุติว่าเขาออกไปแล้วเขาห้าวแล้วคุณจะเล่นเอาแก๊งไปตีเขาอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณ งงไหมบอมไม่งงเนาะ
ได้ครับ
โอเค เรื่องต่อไอ้นี่จบยังนะโม เรื่องที่แจ้งกันเนี่ย
เคลียร์เคลียร์อะไรครับเคลียร์ละเรียบร้อย
อ่าโอเคเคลียร์หมดแล้วเนาะเบคติดใจอะไรตรงไหนอีกไหม
เอ่อเรื่องเรื่องใบเรื่องใบเรียบร้อยหรือยังครับนายกเดี๋ยว
เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับพี่บอม
โอเคโอเค
เดี๋ยวมาคืนของก่อ่นได้พี่
เอ อ ก็ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอทวนตัวนี้นิดนึงครับก็คือสมมติว่าผมผมเป็นประชาชนเขาเป็นแก๊งเนี่ยผมไปมีเรื่องเขาเขาสามารถเอาแก๊งมาขึ้นที่ผมได้ถูกปะ
ใช่
ใช่
อ่าแล้วสมมติว่าผมเป็นตำรวจแล้วผมไปมีเรื่องกับเขาอีกเนี่ย ก็คือ ผมต้องไปต้องไป
ก็คือถ้าเขาแทง
คุณเอาตำรวจมาตี
ออกเวร
ตำรวจก็
ผมเหรอ
ต้องต้องไปต้อง
คุณเอาตำรวจมาตีผมเหรอ
ก็ต้อง ไม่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 ใจเย็นใจเย็น ถ้าคุณเป็นตำรวจแล้วคุณทำตามหน้าที่ฟังนะคุณเป็นตำรวจคุณทำตามหน้าที่ของคุณที่คุณบอกคุณทำตามหน้าที่อ่ะแล้วเขามาตีอ่ะตำรวจทุกคนก็ต้องไปช่วยคุณตีงงไหม
อ๋อ
เพราะว่าเขาทำเขาทำผิดกฎหมายเข้าใจใช่ไหมครับก็เหมือน story ทั่วไปเลยที่เขาแทงตำรวจแต่ถ้าแต่ถ้าคุณเป็นตำรวจเนาะแล้วคุณไปทำตัวห้าวไปไหนแล้ววะ
โอเคครับโอเคโอเค
อยู่พี่อยู่
ถ้าคุณเป็นตำรวจแล้วคุณไปทำตัวห้าวแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แล้วมึงเป็นควยอะไรทำตัวเก๋าเลย อย่างนั้นอ่ะเขาก็ต้องมาร้องเรียนผมถูกไหมครับแล้วผมก็จะต้องพิจารณาแล้วว่าเออการที่คุณไปฆ่าตำรวจแบบนั้นอ่ะมันเป็นอารมณ์ส่วนตัวของคุณแล้วกับแก๊งเข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับเข้าใจ
คุณไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของคุณที่มันถูกต้องแต่คุณมันปฏิบัติตามอารมณ์ส่วนตัวที่คุณออกมาเล่นเข้าใจใช่ไหมครับ ตรงนั้นนะมันก็อาจจะต้องพิจารณาให้ไปเป็น
เข้าใจครับเข้าใจ
story หนึ่งหนึ่งกับคุณกับเขาเลยงงไหม
ไม่งงครับก็อย่างที่ผมพูดไปตอนแรกเลย
เออนั่นแหละแบบนั้นเลยครับ นี่มันคือกฎหลักปฏิบัติของสอนอนี้อยู่แล้ว
โดนใบน่าจะส้มมั้งคนดูน่าจะใบโดนใบส้ม
มีอะไรอีกไหมครับ
อืม
มีครับคืนเงิน คืนของ
อ่ะเรื่องคืนเรื่องคืนคุณจะแจ้งให้ผมใช่ไหมขอขอแจ้งให้อีกทีหนึ่งครับจำนวนเงินเท่าไหร่นะจำนวนเงินถ้าคุณจะเอาแบบรีดให้ผมอะเอาเป๊ะๆมาเลยครับ
กลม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 ๆก็หกหกหมื่นครับหกหมื่นไปเลย
ไม่กลมครับไม่กลมเอาเป๊ะมา เอาเป๊ะมาเอาเป๊ะมาครับคุณจะเอาเป๊ะกับผม
ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าเพราะว่าตอนเพราะว่าตอนไม่คุณฟังดิ
คุณก็บอกเอ้าคุณบอกเองว่าคุณคุณเป๊ะอะ
ตอนที่โดนปล้นเงินอ่ะตอนที่โดนปล้นเงินอ่ะนะผมอัดไม่ทันผมมาอัดทันตอนที่น้องคุณอ่ะปล้นผมก็คือ อ่าเนื้อห้ามะพร้าวสอง แล้วก็ของงานขาว
ว่ามาว่ามาว่ามากระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
หนึ่งหกหนึ่งครับหนึ่งหกหนึ่ง
อันนี้เสนอนะครับถ้าสมมติว่าจำไม่ได้จริงๆ
มะพร้าวสอง
อิงจากตามล็อกเลยไหมหรือยังไง
ได้ครับอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้จะได้เที่ยงตรงดี
อ่าโอเค ยังไงครับทั้งสองฝ่าย
เนื้อห้าแล้วก็อะไรครับ
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามหลอกแอดมินก็ได้ครับ
อ่าโอเค
ตามหลอกแอดมินเลย
แล้วก็อะไรครับ
ตามหลอกแอดมินเลยครับตามหลอกแอดมินเลย
ไม่คุณบอกคุณอัดทันอ่ะคุณเอาที่อัดทันก่อนก็ได้ครับ
ตอนแรกพี่บอมปล้นไปก่อนห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามแปดร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ห้าหมื่นสามแปดร้อยแป๊บนึงนะกระเป๋าอะไรนะครับ
ห้า
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหกกระเป๋าหนึ่งหกหนึ่งครับ
แปดอะไรนะ
ห้าสามแป๊บนึงนะ ห้าสามแปดเจ็ดหกครับ
ห้าสามแปดเจ็ดหกเงินเข้าไหมครับ
อ่ะเข้าแล้วครับ
โอเค
มีอะไรครับแอดมิน
ปูนแปดถุง
ปูนแปดถุงเดี๋ยวปูนเดี๋ยวผมไปเอามาให้เพราะมันอยู่ในตู้ผมไม่ได้พกมา
เรียบร้อยครับกิบละ
ขอเช็ค
เย้
อ่ะได้แล้วครับได้แล้ว
ของไว้ชาติ
อ่า
ว่ามาต่อ
ทำแรงขาต่อหน้าตำรวจซัดแม่ง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ปลากระป๋องโคแล้วสี่สิบ
ปลากระป๋องได้แล้วปลากระป๋องได้แล้วปลากระป๋องได้แล้ว
ได้ละสี่สิบนะ
คือแล้วครับคือแล้วคือสี่สิบจานไปเลย
กล่องซ่อมปกติของประชาชนเจ็ดกล่องครับ
เจ็ดกล่อง
ผมมีห้าผมมีห้า
ไม่พี่พี่ให้เขาไปละเจ็ด
ได้ได้ได้
โดส เอ หนึ่ง
โดสเอ
โดสเอกระเป๋าอะไรครับหนึ่งหกใช่ไหม
หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง
หัวโตนะ
หัวโตแล้วน้อง
หนึ่งหกหนึ่งไป อะไรต่อครับว่ามาเลย
ไก่ย่างหนึ่ง
ไก่ย่างมันก็เอาเหรอวะเนี่ยเหี้ยวะ
ไก่ย่างกูมีนะ
เอ้ยไอ้หลามเก็บ
เอ้ยกินไปดิไอ้หลามกินไป
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเอาจากในรถไปนึง
เออไปไป
อ่ะ
อ่ะโอเคของของพี่บอมหมดแล้วต่อไปของเหมียวครับ
ต่อไป
บีฟเนื้อหกชิ้น
ผม
อ่าเมื่อกี้กิบไปห้าเดี๋ยวกิบไปหนึ่ง ต่อไปครับ
โอเคครับ
อ่ามะพร้าวสองคืนไปยัง
มะพร้าวสองคืนแล้วครับคืนแล้ว
มะเขือเทศสี่สิบ
ได้ครับ
ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้มะเขือเทศยังไม่ได้
ไม่หมายถึงได้ครับเดี๋ยวกิบให้ เรียบร้อยครับ
อ๋อโอเคครับ
อ่าหอมสี่สิบ
อะไรนะครับ
หอมหอมหอม
เรียบร้อยครับ
fishing หกเหยื่อตกปลา
อะไรนะครับ
fishing fishing ปลาปลาหก
เอาหมดอ่ะ
เหยื่อตกปลาเหยื่อตกปลา
เหยื่อหกตัวยังเอาอ่ะ
ไก่ไก่
มาดีมากูเอาหมดแค่นั้นแหละ
หนึ่งหกหนึ่งกิบไปเลย หนึ่งหกหนึ่งกิบไปให้เขาเลยหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่ง
ต่อไปพริกสี่สิบ
พริกสี่สิบพริกอยู่กับพี่เดี๋ยวพี่เอาให้
โหเตรียมพร้อมกันเลยนะครับเนี่ย
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
มันก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่แล้วล่ะครับก็เตรียมพร้อมด้วยแล้วกัน
อืมอืมอืม
โอเคครับโอเค
ต่อไปครับต่อไปเลย
บอก
มีแค่
จะเอากระบองตีคนละที
ถึงพริกสี่สิบ
พริกพริกสี่สิบพริกพริกสี่สิบยังยังยังไม่มีครับเอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้
ค่า
พริกสี่สิบเดี๋ยวไอ้ไอ้มอนมีปะ
เอาไปครับ
ครบทุกอย่าง
มึงกระเป๋าโดเรมอนมันเนี่ย
อะไรอีกครับนายกต่อเลย
ครบแล้วครับเคลียร์เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับก็เคลียร์
จะไปสักที
ประเด็นเรื่องปล้นแล้วเดี๋ยวผมรับใบให้นะครับ
แล้วก็มีค่าเกาะสองร้อยครับ
ค่าเกาะอะไรนะ
เกาะตำรวจนะครับ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวดิเกี่ยวอะไรกับผมอะ
อันนั้นคุณเอาของหน่วยงานมาใช้เองไม่ใช่เหรอ
คุณบอกคุณเป็นประชาชน
แล้วคุณเป็นประชาชน
คุณจะเอาของหน่วยงานมาใช้ได้ไง
ไม่คุณฟังผมดีผมมาใส่กล่องแต่ผมเป็นตำรวจแล้วผมไปฟาร์มคุณคิดว่าเกาะมันจะหายยังไงอะ
นายอินพิจารณาหน่อยครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ผมแทงคุณในของ
เออไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ให้นายอินพิจารณาเลยครับนายอินว่าไงครับเขาใส่ก่อนหน่วยงาน
ผมใส่ตอนที่ผมเป็นเป็นตำรวจนะ
นั่นแหละก็ตามนั้นเลยครับนายอินคิดว่าไงครับผมต้องชดใช้เขาไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้อะ
โอเคครับตามนั้นนะครับคุณผู้ชาย
โอ้ยจะเอาสักหน่อยเกาะสักตัวหนึ่งเนาะ
อ่าถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
ไปแยกย้ายครับแยกย้าย
อ่าแล้วเรื่องที่ผม report ครับผมผมเอาเรื่องที่เขาตอนเป็นตำรวจเลยที่ผม report
อ่ะเสร็จหน้าที่ของนายกแล้วเนาะต่อไปเป็นเรื่องผลของกูแล้วสินะ
เดี๋ยวนี้ไปคุยในสนก็ได้ครับอันนี้
ไปคุยในสอนอไปไปเอ่อเปียกไปเปลี่ยนชุดครับเป็นชุด
ได้ครับได้ได้
จบละ